กลับมาดูเลเซอร์นะครับ ผมล้างรถเสร็จแล้วนกมันขี้ใส่หลังคารถ ขี้ใส่นะขาวๆไอ้นกตัวนี้เคยดูผมจะใช้เลเซอร์ยิงมัน บายหมดแล้วครับ บายหมดแล้วครับ เป็นเลเซอร์ที่ไล่นกได้ดูนะครับจะไล่บนยอดตึกนะครับ ตึกนู้นนะครับ มาบินหมดแล้ว บินเกลี้ยงนะครับ บนหลังคานี้ครับบินครับ เป็นเลเซอร์ไล่นกได้นะครับ ดูจะไล่บนเสาอากาศนู่นนะครับ เลเซอร์เห็นไหมครับบินครับบินหมดแล้วครับ บนเสาไฟเนี่ยบินครับ หลังคานู่นครับ หลังคานู่นบินครับ หลังคาโรงพยาบาลนะครับบินหมดครับ เป็นเลเซอร์ที่ไล่นกได้นะครับดูบินกระจาย โดนนะครับหลังคาตึกสีฟ้านู่นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว บินหมดแล้วครับบินบินครับ บินหมดแล้วครับ เป็นฝูงครับกระจายครับ บินครับบินครับนกพิโรงพิราบบินหมดครับ บินทั้งตึกดูในตึกนะครับบินออกมาหมดเลยครับ บินหมดเลยครับโอ้โหไกลมาก หลังคานี่บินครับวันนี้บินครับบนเสาดูเสาโทรทัศน์ยอดไกลๆนู้นครับ บินครับ หมันไส้นะครับแม่งเสือกขี้ใส่หลังคา <laughs> ขี้ใส่รถผม ล้างเสร็จตะกี้เนี่ย ขี้ใส่เต็มเลย นี่ตัวอีกสักดูยอดเสานี่บินครับ เลเซอร์ที่ ยิงได้ไกลนะครับ ไกลสามกิโลนะครับ